วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง พร้อมจัดหาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ตามโครงการดูแลสุขภาพอนามัยสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือบุคคลที่มีปัญหาการกลั้นปัสสาวะ อุจจาระ ในการดำเนินชีวิต ณ ชุมชนคูเมืองสุพรรณ ชุมชนวัดป่าเลไลยก์ และชุมชนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ